สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ประภาสองแปดเก้านะคะนำผ้าไหมสุรินทร์สวยๆมาพบกับทุกท่านอีกแล้วนะคะวันนี้นำผ้าพันคอนะคะผ้าคลุมไหล่นะคะมาให้ทุกท่านได้เลือกรับไปดูแลนะคะวันนี้มีแต่ผ้าไหมสวยๆเลยค่ะสนใจผ้าไหมแอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะจองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะมาชมผ้าไหมผืนแรกนะคะเป็นผ้าพันคอค่ะโทยกดอกนะคะแบบนี้ ลายแบบนี้นะคะผ้าพันคอนะคะขนาดประมาณสามสิบเซนคูณสองเมตรนะคะ มีชายคลุยค่ะชายคลุยแบบนี้นะคะ เป็นผ้าพันคอค่ะ สนใจทักมานะคะผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ผืนละ หนึ่งพันสามร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ อากาศร้อนนะคะวันนี้ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าคลุมไหล่นะคะโทนสีฟ้านะคะ ผ้าคลุมไหล่ ขนาดประมาณ หกสิบเซนคูณสองเมตรนะคะเป็นผ้าทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ มีปูมแบบนี้นะคะปูมแล้วก็มีชายคลุยนะคะ เป็นผ้า ทอยกดอกนะคะ หกสิบเซนคูณสองเมตรค่ะ ประมาณนี้นะคะ สนใจทักมานะคะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะผืนละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทค่ะเป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะมีชายคลุยสีธรรมชาติค่ะ ผ้าคลุมไหล่ขนาดประมาณหกสิบเซนคูณสองเมตรนะคะ สนใจทักมาค่ะผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ สีธรรมชาติสวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าคลุมไหล่นะคะ ลายแบบนี้ค่ะสลับสีกันนะคะ ผ้าคลุมไหล่ทอยกดอกลาย ลีลาวดีนะคะ มีชายครุยค่ะ ผืนนี้ก็สวยนะคะ ปกติจะเป็นสีล้วนนะคะ อันนี้มาใหม่นะคะ แบบมาใหม่เล่นสีแบบนี้ค่ะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ราคานี้ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าคลุมไหล่สวยๆค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าคลุมไหล่ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีชายครุยค่ะ เหลืองไพรแบบนี้นะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ ราคานี้ ส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยารอแล้วค่ะ ผ้าคลุมไหล่สวยๆนะคะ สีธรรมชาตินะคะ เนื้อนิ่มมากนะคะ สีธรรมชาติ เป็นผ้าคลุมไหล่นะคะ ทอยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีชายครุยสีธรรมชาตินะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้าคลุมไหล่ผืนนะคะวันนี้ โทยกดอกลายลีลาวดีนะคะ มีชายครุยนะคะ ขนาดประมาณ หกสิบ เซนคูณสองเมตรนะคะ สีนี้สวยค่ะ เรียบหรูมากค่ะ ท่านใดสนใจนะคะ ทักทายคุยกันได้นะคะ ผืนละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทค่ะ อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาส่งฟรี สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ เป็นผ้าห้าตะโกนะคะ ทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะ เชิงบนล่างมีหน้านางชายครุยนะคะ ท้องผ้าเป็นสีงาช้างแบบนี้นะคะ หน้านางค่ะ ผ้าเชิงบนล่างนะคะ ผ้าเชิงบนล่างมีหน้านางชายครุยนะคะ ของผ้าสวยนะคะ สีงาช้างไม่ค่อยมีมาเท่าไหร่นะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะ ผืนต่อไปค่ะ ผ้า ห้าตะกอนะคะ ทอยกดอกค่ะ ลายลูกแก้วค่ะ ผืนนี้เนื้อหนาหนักนะคะ ผ้าเชิงบนล่างค่ะ เนื้อผ้าสวย มีหน้านางชายขลุยนะคะ หน้านางเป็นแบบนี้ค่ะ หน้านางแบบนี้ก็สวยนะคะ นี่ หน้านางชายขลุย เนื้อผ้าสวยนะคะ หนา ด้วยนะคะ ผืนนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันสามร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ เป็นผ้าไหมห้าตะโกโทยกดอกมีหน้านางชายขลุยนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะโกนะคะ ลายมงคลนะคะ มีหน้านางชายขลุยค่ะ กวางสวยๆนะคะ ทอด้วยไหมบ้านค่ะ ชอบผืนนี้มากค่ะ ห้าตะโกโทยกดอกลายลูกแก้วนะคะ มีหน้านางหน้านางเป็นแบบนี้นะคะ ชายขลุยนะคะ ลายนี้เคยถ่ายแบบมาแล้วนะคะ เนื้อไหมบ้านนะคะผืนนี้เนื้อไหมบ้านนะคะผืนนี้อาบน้ำยาแล้วค่ะ ใช้ถ่ายแบบมาแล้วนะคะผืนนี้ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันสี่ร้อย บาทนะคะราคาเบาๆ สามพันสี่ร้อย บาท ส่งฟรีค่ะ ผ้าไหมสวยๆนะคะทักมาค่ะ ผืนต่อไปค่ะ ห้าตะกอโทยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะ มีหน้านางชายครุยค่ะสิงสวยๆค่ะ เชิงแดงค่ะ ข้างบนก็แดงนะคะข้างล่างก็แดงแบบนี้ค่ะ สีสดนะคะสิงน่ารักมากค่ะ ลายสิงนะคะ หน้านางค่ะชายครุยสวยๆนะคะ หน้านางสวยผืนนี้ ลายนี้เคยใช้ถ่ายแบบมาแล้วนะคะ เนื้อผ้าสวยค่ะ ลายก็สวยค่ะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะผืนละ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ผืนละ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ส่งฟรีค่ะผืนนี้อาบน้ำยาแล้ว อาบน้ำยาแล้วก็ต้องระวังอีกแบบนะคะ สนใจทักมาค่ะ ผืนต่อไปนะคะ เป็นผ้าแปดตะโกนะคะ เป็นผ้าแปดตะโกโทยกดอกนะคะ มีหน้านางชายคลุยค่ะ โฮปรอค่ะ ลายโฮปรอแบบนี้ ผ้าแปดตะโกนะคะ ผ้าเชิงแดงค่ะ แดงที่เครือเป็นต้นมานะคะเนี่ย แดงที่เกิดจากเครือนะคะ เครือแดง บนล่างนะคะ เครือแดงบนล่างค่ะ หน้านางเป็นแบบนี้นะคะ ผ้าเชิงล่างเชิงเดียวค่ะ นี่ค่ะโฮปรอค่ะ ผ้าโฮปรอนะคะ ท่านใดสนใจทักมาค่ะ ผืนละ สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ ราคานี้อาบน้ำยาส่งฟรีนะคะ ผ้าไหมสุรินทร์สวยๆนะคะ สนใจผ้าไหม แอดไลน์เบอร์นี้ทักทายคุยกันได้นะคะ จองผ้าไหมสวยๆก่อนใครค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปก่อนใคร จองผ้าก่อนใครด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ